ปังไม่หยุดบอสณวัฒน์ปรับขึ้นค่าตัวอิงฟ้าวราหะ หลังเปิดตัวกุหลาบในซีรีส์บางกอกคณิกา กระแสเปรี้ยงตอกย้ำความฮอต เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ฮอตสุดๆแล้ว นางงามซุปตามากความสามารถกระแสไม่เคยแผ่วสำหรับอิงฟ้าวราหะ เจ้าของฉายาอิงฟ้ามหาชน กับโปรเจกต์ใหม่ ซีรีส์บางกอกคณิกา รับบทบาทเป็นกุหลาบโสเภณีสาว ผู้ที่แพงที่สุดในหอบุพชาติทำเอาแฟนๆฮือฮา กระแสตอบรับดีไม่ไหวตั้งแต่เปิดตัว เผยคิวปีนี้แน่นหมดแล้ว ล่าสุดบอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ณวัฒน์อิสระไกรศิลป์ประกาศขึ้นค่าตัวอิงฟ้ามหาชน ระบุข้อความว่า ปังมาก เอ็ม จี ไอ ขอปรับขึ้นค่าตัวอิงฟ้าสำหรับงานอีเวนต์และพรีเซนเตอร์ของอิงฟ้า เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมนี้เป็นต้นไปครับ ใครได้เรทปัจจุบันต้อง confirm ภายในสิ้นเดือนนี้ครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับงานนี้หลังจากทราบข่าวแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม อาทิขึ้นแท่นตัวแม่วงการบันเทิง ไม่มีใครฆ่าได้ อิงฟ้า ความอดทน ความพยายาม ความมุ่งมั่น มันสำเร็จแล้วจริงๆ กราบเท้าบอส โอ้ย อิงฟ้าคือที่สุดเลย อิงฟ้าอิงใจ ดาวค้างฟ้าจริงๆ ทุกบทบาทได้หมดอะไม่ค่อยดูนางงามเท่าไหร่ แต่ชอบอิงฟ้ามาก เธอมันแน่เพชรคือเพชรค่ะ สุดจัดตัวมัมตัวแม่ของแท้ และครบเครื่องนี่ต้องให้เลย ความสามารถล้นหลาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ จากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ